เอวนาขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยเครื่องมือ OLM หรือ Online Level Marketing โดวยวิสัยทัศน์ของท่านประธานสุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัทเอวนาขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืนและสร้างรายได้อย่างมั่นคง โดยมีบริษัท AK Healthy Pro ซึ่งเป็นโรงงานมัดฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิกเอวานายทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน3-5ปีด้วยแผนธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เพียงแค่ซื้อสินค้า1ชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยโดยใช้หลักฐานการสมัคร 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาบัญชีธนาคาร 3. กรอกไปสมัครให้ครบถ้วนเพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิประโยชน์ครบถ้วนแล้วทางบริษัทจะให้กำไรขายปลีกแก่คุณ100-120%หากคุณเป็นคนชอบขายสินค้าคุณก็สามารถทำกำไรจากข้อนี้ได้เป็นกอบเป็นกำ โดยทุกครั้งที่ซื้อสินค้าคุณจะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งหลังจากนี้ PV จะมีผลต่อไรายได้ของคุณเมื่อคุณซื้อสินคา้สาสะสมคะแนนครบ300 PV บริษัทจะปรับแพ็กเกจตของคุณจากสมาชิกเป็นซูเปอร์วิเซอร์เมื่อสะสมครบ1,500 PV จะเป็นเมนเจอร์และเมื่อสะสมครบ3,000 PV จะเป็นลีดเดอร์คุณจะซื้อสะสมคะแนนจนครบ3,000 PV เพื่อเป็นลีดเดอร หรือจะซื้อ3,000 PV ในครั้งเดียวเลยก็ได้รายได้จากช่องทางแรกรายได้โบนัสค่าแนะนำคนที่คุณแนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen หนึ คนที่เจนหนึแนะนําเข้ามาจะเรียกว่าเจนสองและคนที่เจน2แนะนําเข้ามาก็จะเรียกว่าเจนสามเมื่อคุณมีคะแนนสะสมครบ300 PV คุณจะเป็นตําแหน่งซูเปอร์วิเซอร์คุณจะได้รับโบนัส100%จากเจนหนึ่งที่คุณแนะนําเข้ามาส่วนเจนสองและเจนสามคุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ1500 PV คุณจะเป็นตำแหน่งเมนเจอร์คุณจะได้รับโบนัส100%ซจาก Gen น1และ10%จาก Gen 2ส่วน Gen 3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ3,000 PV คุณจะเป็นตำแหน่งลีดเดอร์คุณจะได้รับโบนัส100%เซจาก Gen น1 10%จาก Gen 2และ10%จาก Gen 3 ช่องทางที่2โบนัสบริหารทีมบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมจากฝั่งซ้ายและขวามาคิดโบนัสให้อีกโดยไม่จำกัดจำนวนชั้นยกตัวอย่างภายใต้องค์กรของคุณฝั่งซ้ายมีคะแนน1 0 0 0 0 0 0 PV ฝั่งขวามีคะแนน150,000 PV ยอดฝั่งซ้ายมีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อนยอดฝั่งขวามีคะแนนมากกว่าเราเรียกว่าทีมแข็งและเราจะนำยอดจากทีมที่น้อยกว่ามาคำนวณ โดยทีมอ่อนจะคูณด้วย60%จะเท่ากับ60,000บาทส่วนคะแนนที่เหลือในทีมแข็งจะยกไปคำนวณในรอบถัดไปรายได้ข้อต่อมาโบนัส matching คิดคำนวณจากรายได้บริหารทีมของเจน1เจน2เจน3ชั้นละ10%ยกตัวอย่างเช่นถ้าเจน1มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6,000บาทถ้าเจน2มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6,000บาท ถ้าเจนสมีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6,000บาทยกตัวอย่างถ้าคุณมีองค์กรดังภาพและทุกคนมีรายได้จากการบริหารทีมคนละ60,000บาทนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแมทชิ่งคนละ10ซหรือ6,000บาทจากภาพคุณมีเจน1น1คนคุณจะมีรายได้1,2 0 0 0บาทคุณมีเจน2 4คนคุณจะมีรายได้24,000บาท คุณมีเจน3-8คนคุณจะมีรายได้48,000บาทรวมโบนัสเท่ากับ8 4 0 0 0บาทและยังมีส่วนแบ่งจากยอดขายเอวานายช่วโลกให้อีก6%ด้วยทางบริษัทเอวานยังมีระบบเพื่อพัฒนาความรู้ให้กับสมาชิกอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์โดยทีมงานมืออาชีพเพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไรายได้ที่มั่นคงครอบครัวและการท่องเที่ยวกับเอวนเพราะความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเราเอวน World of Success เอวนความมั่นคงที่แบ่งปันได้